ชีวิตสามฤดูกลับมาอีกรอบนะครับ อ้าว มาไม่ทันนายแม่ใส่ผักที่มันเป็นลักษณะเนื้อแข็งลงไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราคั่วพริกแกงถูกไหมครับ แล้วก็ คั่วได้ที่เราก็เอาไปใส่ในน้ำซุปที่เราใช้ต้ม หมูแดดเดียว เกือบสิบนาทีพอมันเดือดแล้วนะครับ เราก็เอาพวกถั่วฝักยาว ยอดข่าอ่อน แล้วก็ เห็ดลมใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกรอบนึงนะครับ เราก็จะใส่ผักที่เหลือครับ ก็จะมีบวบ แล้วก็พวกผักละ ผักแคบ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ เนี่ยครับ น่ากินมาก
เริ่มเริ่มได้ที่แล้ว
เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มจะเดือดแล้วครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้กลิ่นนะครับ กลิ่นอร่อยมากครับ
อันนี้ไปเลยนะ บวบใส่เลย
เนี่ยครับ อันนี้เราถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพได้ไหมครับแม่
อันนี้ก็อาหารสุขภาพล้วนๆเลยอ่ะมันผักสดๆเนาะ
เพราะจริงๆแล้วมันมันเป็นผักตามฤดูกาลด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้อง
จริงๆอย่างคนเหนือจริงๆคือผักพวกนี้เป็นผักผักรอบรั้วถูกไหมครับ คือขึ้นในรั้วในบ้านอ่ะ ปลูกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ
ใส่ตาม ตามตามบ้าน อ่าไอ้รั้วบ้าน
ใช่ครับ เนี่ยฮะ
ไม่ล้างจะล้างโอ้โหสามสี่รอบ
ถ้าเราไม่ใส่เป็นหมูแดดเดียวเราใส่ปกติถ้าคนเมืองแท้ๆเขาใส่เลยครับ
ใส่ไก่ก็ได้ไก่ก็อร่อยแล้วก็กบเผา
ต้องกบเผาไว้ไหม
อ่ากบเอามาเผาแล้วเรามาฉีก
เป็นพวกปลาได้ไหมครับ
ปลาปลาก็ได้นะปลาพวกปลาเนี่ยปลาเขาเรียก
ปลาหลิม
ปลาต้องเอาไปย่างก่อนนะเนาะหรือปิ้งเนาะทางทาง
ก็คือปลาหลิมหรือปลาช่อนถูกไหมครับ
ปลาหลิมหรือปลาช่อนหรือปลาดุกก็ได้ถ้าคนชอบกินมันได้ทั้งนั้น
อ๋อ
ยิ่งหวานเลย
แต่ผมชอบที่แม่ใส่กบกบเผาอะอร่อย
กบเผาก็อร่อย
ยิ่งเป็นกบนาเนื้อจะเหนียวมากใช่ครับ
มันหวาน เนื้อมันหวาน
อย่างแกงครั้งหนึ่งเนี้ยเราเก็บไว้ได้นานไหมครับ หรือว่าควรจะกินให้หมดภายในมื้อสองมื้อเพราะว่ามันเป็น อาหารผักสดเพื่อสุขภาพ
มันถ้าหลายคืนก็ไม่อร่อยแต่ถ้าคืนเดียวไม่เป็นไรใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
อ๋อ
ลูกเช้ามาจะกินแล้วก็อุ่นแต่ถ้าเกินสองคืนแล้วไม่อร่อยละ
แต่จริงๆเราควรจะกินให้หมดภายในที่เราปรุงวันนี้ถูกไหมครับ
มัน
เพราะมันสดมันจะหวานใช่ใช่เพราะเอาไว้ไว้ค้างคืนหนึ่งก็รู้สึกว่า
มันสด มันมันไม่สด
รสชาติมันไม่หวานแล้วอะผักมันไม่หวานนะครับ นี่ครับ เดือดแล้ว
เอาผักใส่แล้วนะ
ใส่เลยครับ อันนี้เป็นพวกผักผักนุ่มนิ่มผักเนื้ออ่อน ชะอมใบตำลึงแล้วก็ ผักชีฝรั่งครับ โอ้ยผมว่าอันถ้วยนี้แบบสุขภาพจริงๆนะครับ
ที่บ้านเน้นเน้นสุขภาพอยู่แล้วอะ
ยกเว้น <laughs> แทบจะเป็นนกเป็นหนู กินแต่ผักแต่หญ้ากับผลไม้
ก็ดีถ่ายง่ายด้วยนะ
กินง่ายถ่ายคล่อง อร่อยปากสบายตูดใช่ไหมครับ นี่ครับ สุขภาพเต็มๆ ที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วย
เดี๋ยว
แต่นี่คือซื้อนี่คือแพงนะ
แพงนะไม่ใช่ว่าถูกนะ
<laughs> ใช่
เออผักไอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้ห้าบาทไม่ค่อยมีแล้วอย่างต่ำต้องเจ็ดบาทนิดเดียว
เอารวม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 ๆผักสดที่ใช้ทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ
เฉพาะผักอะเหรอเฉพาะผักก็เป็นห้าหกสิบบาทแล้วเฉพาะ
ครับ ห้าสิบบาทกินได้สามสี่คนได้เนาะ
สามคนเออโอ้มื้อเดียว
สองมื้อ เอามื้อเดียวนะครับ
เออก็เหลือพรุ่งนี้ถ้วยเดียว
<laughs> นะครับ แต่แต่คุ้มครับ ที่มันจะแพงหน่อยก็เป็นแพงหมูแดดเดียวถูกไหมครับ
เดี๋ยวแล้วเราต้องมาเสียเวลาตั้ม
โอเค
เรียบร้อยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับว่าอร่อยน้ำลายไหลตาเหลือกขนาดไหนนะครับ
หอมหอมมาก
หอมมาก